สาระเด็ด ร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า
คุณผู้ฟังครับ การนั่งทำงานนานก็กระทบระบบเผาผลาญได้นะครับ จากงานวิจัยทางการแพทย์ล่าสุดเผยว่า การนั่งโดยไม่ขยับเคลื่อนไหวร่างกายเป็นเวลานานๆ เสี่ยงต่อสุขภาพถึงขั้นชีวิตเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับแนะนำให้ลุกขึ้น เดินช่วงเวลางานอย่างน้อย สอง ชั่วโมงต่อวันนะครับ หนังสือพิมพ์ The Independent ของอังกฤษได้รายงานผลจากการวิจัย จากวารสารแพทยศาสตร์การกีฬาของอังกฤษนะครับ ซึ่งจัดทำโดยทีมนักวิจัยจากอังกฤษ สหรัฐ และออสเตรเลีย นำโดยดรจอห์น บัคลีย์ จากสถาบันการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชสเตอร์ของอังกฤษ ที่ทำการศึกษาพฤติกรรม การทำงานของพนักงานประจำในออฟฟิศ ที่สัมพันธ์กับสุขภาพ พบว่า ปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นกับคนที่นั่งทำงานในออฟฟิศนั้น เกิดจากการนั่งนานเกินจำเป็นนะครับ โดยงานวิจัยให้รายละเอียดว่าการนั่งโดยไม่มีการเคลื่อนไหวอื่นๆใด จะมีความเสี่ยงสูงต่อการเจ็บป่วยของร่างกายที่เกี่ยวกับระบบการเผาผลาญของร่างกาย ซึ่งเสี่ยงถึงขั้นเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้เลยนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งชาวอังกฤษส่วนใหญ่ใช้เวลามากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันไปกับการนั่งทำงาน คงไม่แตกต่างจากชาวไทยเท่าไหร่นักนะครับ งานวิจัยชิ้นนี้ได้ให้คำแนะนำว่า พนักงานควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากการนั่งมาเป็นยืนหรือเดินเบาๆระหว่างเวลาทำงานอย่างน้อย สอง ชั่วโมงต่อวันครับคุณผู้ฟัง หรือดีที่สุดคือ สี่ ชั่วโมงสำหรับคนที่นั่งเก้าอี้ทำงานเป็นหลัก หรือปรับเปลี่ยนการทำงานที่สามารถทำได้ไม่ว่ายืนหรือนั่ง เช่น โต๊ะทำงานสำหรับยืนหรือนั่งบนลูกบอลโยคะ ซึ่งช่วยให้การบริหารกล้ามเนื้อหลัก รวมถึงการควบคุมอาหารอย่างสม่ำเสมอ ที่สำคัญนายจ้างต้องเตือนพนักงานทุกคนนะครับถึงอันตรายจากการนั่งทำงานนานๆ ไม่ว่าจะในที่ทำงานหรือที่บ้านนะครับ คุณผู้ฟังครับทั้งนี้โต๊ะทำงานแบบยืนกำลังเป็นที่นิยมมากในปัจจุบันนะครับ หลายๆท่านอาจจะงงนะครับว่า มีโต๊ะทำงานสำหรับยืนด้วยหรือนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถือว่าไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ใหม่นะครับ เพราะทั้งวินสตันเชอร์ชิลล์อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษ ลีโอนาร์โด ดาวินชี ศิลปินและนักประดิษฐ์เอกยุคเรเนซองส์ เบนจามิน แฟรงคลิน และเออร์เนสต์ เฮมิงเวย์ ต่างก็เคยทำงานด้วยโต๊ะแบบยืนกันมาแล้วครับ
สาระเด็ด ร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า สนับสนุนโดยคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพ